ยายมาแก้บน แล้วนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับที่หลักกิโลเฮียน นำโชคยังคงมีบรรดาคอหวยเข้าไปขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่องหลังจากหวยงวดวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ออกไปแล้วนะครับก็ยังตอนนี้ก็ยังมีบรรดาคอหวยยังแห่กันมาขอโชคขอลาภกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับปีใหม่ปีนี้หลายคนก็กลับบ้านหลังจากกลับบ้านเสร็จสับเรียบร้อยช่วงขาเข้าคือกลับที่ทำงานกลับที่ต่างจังหวัดไปทำงานต่างจังหวัดไปทำงานที่กรุงเทพก็ทยอยกันมาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดที่หลักกิโลเฮียนแห่งนี้นะครับ อันนี้บรรยากาศล่าสุดเลยนะครับ คุณยาย ถูก หวยไม่ใช่คุณยายเองนะครับลูกหลานของคุณยายถูกหวยสามตัวตรงๆสองตัวเยอะเลยพอสมควรแม่คุณยาย ก็บนไว้ก็มาแก้บนล่ะครับแหมคุณยายเนี่ยฟ้อนนะรำถวายนะแก้บนที่หลักกิโลเฮียนนะครับนำโชคแห่งนี้ตาอองแล้วก็ตาจัน ตาเซแห่งนี้นะครับสิ่งที่สะดุดตาอีกคนหนึ่งนะโอ้โหกองฮะนี่ฮะกอง ชอบใจจังเลย <laughs> เอาถังสีเนี่ยฮะมาเป็นกลองตีให้คุณยายไม่ได้มาด้วยกันนะมาคนต่างคนต่างมามาพบเจอกันแหมเห็นคุณยายจะลำไม่มีเพลงเปิดล่ะครับก็ใช้ ถังสีเป็นกลองตีเป็นจังหวะแล้วก็ คนที่มาขอโชคขอลาภก็ปรบมือตามจังหวะเป็นทำนองคุณยายก็รำนะถวายแหมคนหลายๆคนก็ดูแล้วนะสดชื่นงวดนี้ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้มีโชคแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ การรำของคุณยายที่หลังจากถูกหวยแล้วก็มารำแก้บนและ ไปส่องเลขกับคุณยายว่าได้ตัวเลขอะไรกันครับ
ยายมาแก้บน แล้วนะชื่อตาสี ยายมี อะไรอีกคนหนึ่ง
ตาจัน
เออตาจัน มาแก้บนให้แล้วนะที่ไปบอกเมื่อคืนนี้ว่าให้มาวันนี้ก็มาตามนัดแล้ว ไม่ได้ผิด ขอรำแก้บน ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้จงดลบันดาลให้ทุกคนโปรดขายให้ ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา และยายขอแก้บน ตามสัญญาไว้แล้วนะ
ยายรำแก้บนถูกหวย ครับ
สามตัวตรง
สามตัวตรงๆเลยมาแก้บนเมื่อคืนไปเข้าฝันอยู่
ๆก็คือครับยาโน ยา
เสียงกลองมาจากตรงนี้นะครับ
กลองกลอง
กลอง
มาก
อ้าวจบแล้วค่ะ
จบแล้วครับ
จบแล้ว
ตบให้ยายหน่อยตบให้ยายหน่อย ได้แก้บนนิดหน่อยก็เอาครับยาย
เราถามมากราบมา
สบายใจแล้ว
ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกผู้ทุกคน ขาย สู่ผู้สู่คนนะฮะให้เราเบิ้งทั่วบักลา
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนยายยายยายมาจากไหนครับ
มาจากอำเภอโนนนารายณ์
อำเภอโนนนารายณ์
บ้านหนองเทพตำบลหนองเทพ
บ้านหนองเทพตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายณ์
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์คุณยายมาแก้บนอะไรถึงได้มาแก้บนเนี่ย
ค่ะ แก้แก้บนหลานสาวเขาเขามาขอแล้วเขาพูดไม่เป็น
อ๋อ
เขาให้ยายบน
อืม
แล้วก็เขาเป็นคนจุดธูปขอ
อืม
แล้วยายก็บนว่า ถ้าเขาถูกยายจะมาลำให้เลย
อ๋อถูก
แค่นี้เอง
ถูกกี่ตัวยาย
เขาถูก
ถูกเยอะไหม
สอง ตัวสามอันนี้ไม่ได้ถามเขา
อ๋อถูกสามตัว
เออไม่ได้ถามเขาสองตัวเขาก็ถูกสามตัวเขาก็ถูกเพราะมัน
อ๋อ อ๋อ
ถูกทั้งสามตัวเลยที่ที่ให้ไป
อ๋อ ครับ
เออนั่นแหละยาย ตั้งแต่วันที่หวยออกยายชวนเขามาเขาบอกว่าเขาจะมาขออีกสักสองสามงวดค่อยจะพายายมาแก้บน เมื่อคืนนี้เขาไปบอกว่าไม่ได้
อืม
นี่เขาบอกว่าตาถียายมานี่แหละ
ตาเซตาเซยายมี
ตาเซใช่ไหม
เออนั่นแหละเขาบอกว่า ไปเลยวันนี้ก็วันพระด้วย ก็
อ๋อ
เขากลัวยายผิดสัญญาไง
ไปเข้าฝันใช่ไหมคุณยาย
ใช่เมื่อคืนนี้
เขาอืม
เออก็เลยหาคนที่ขับรถพามาขอนะไม่เจอ ก็ให้หลานพามาเอาละ
อืม อืม
ทุกๆคน
ขอให้รวยรวยสาธุ
ขออนุโมทนาสาธุขอให้รวยทุกคนทุกคนนะลูกดูดูดูทูปที่หนู
เลขไหนยายไหน
อืม
ปักไว้ตรงไหนล่ะ
ทูบมาแล้วเลขเจ็ด
ไหนยายชี้หน่อย
เอาคุณยายชี้หน่อยของคุณยายทูบตัวไหน
ชี้หน่อย
อ้าวเขาเขาปักตัวไหน
ของคุณยาย
นี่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 
ล่ะ
อ๋อยังไม่เสร็จใช่ไหม
นี่
เออเออนี่ดูดูดูยายดู
ยังไม่เสร็จ
นี่เห็นเลขเจ็ดแล้วยาย
ไม่เห็นหรอก
เจ็ดเจ็ด
เห็นแล้ว
เอา
มาแล้ว
เหรอ
ล้นตัวนั้นลงหน่อยครับล้นหกหนึ่งลงหน่อยหนึ่งหกเอาหล่นหล่น
แล้วกันให้ลูกหลาน
สาธุ
ร่ำรวยทุกคนทุกคนนะ
ครับ
ยายไม่ซื้อหรอกเออเพราะว่า ยายเคยพูดไว้แล้วว่า ชาตินี้พอแล้ว
ครับ
เออแค่นี้ก็พอแล้วยายเจ็ดสิบสี่ปี
อายุ
เจ็ดสิบสี่ปี
อายุ
ยายเจ็ดสี่
เจ็ดสี่ป
เจ็ดสี่
เจ็ดีสี่ปี
เรานั่งฝั่งนู้นเลยก็ได้เออ
อ๋อ
เจ็ดสิบสี่ปี
คุณยายเลขเจ็ดมาแล้วสงสัยจะมาสี่แล้วเนี่ยนะ
เออตรงนั้นแหละเออ ใกล้ๆนี่เออ
ไม่รู้สิ
เจ็ดสี่
มาอีกมาพี่อีกมาพี่อีกมือกลอง
เอาถ้างั้นขอก็ให้ได้
มือกลองติดเลย
อ่า
เลย
ครับ
มือกลองครับดูมือกลองด้วยอ่า
เอาอีกรอบนะ ยายเนาะ
อ้าวจบแล้
ยังเหลือเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้วรับไปก่อน
ว อ้าวรับไปก่อน
เออ เห็นหัวแล้ว
ได้กี่ตัวแล้วสองแล้ว
ได้ตัวที่สองกำลังโผล่ครับ
ตัว หัวนิดหน่อย
ท่านตีแล้วนะฮะเนี่ย
ถึงถึงเดือนพฤษภาก็ เจ็ดห้าแล้วอายุยาย
อ๋อถึงเดือนพฤษภา
เจ็ดสองแล้วครับเจ็ดสองแล้ว
เจ็ดสองเจ็ดสองโอ้หลักกิโลครับ
อ่ะให้ยายพักผ่อนก่อนหน่อยหน่อยเนาะเหนื่อยแล้วเออเดี๋ยวจะเป็นลม
อืม
รอลุ้นตัวที่สามครับรอลุ้นตัวที่สามนะครับ
นั่งนั่งก่อนก็ได้คุณยาย
ถึงพระนิพพาน ขอให้มีความสุขกายสุขใจทุกๆคนมาที่นี่ ขอให้ร่ำรวยทุกคนทุกคนด้วยเถิด
สาธุยาย
สาธุ
ยาย
คุณยายเห็นเลขอะไรของตัวเอง
เห็นเห็นเห็นเจ็ด
เจ็ด
สามอะไรข้างล่าง
เจ็ดสามอะไรยายเจ็ดสามไหมเจ็ดสามอะไรเนาะ
เจ็ดสามทำไมเจ็ดลูกอืม
เอา หาเอาใหม่ที่ยาย
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
อะไรนะยายไม่ได้ยินเขาบอกว่าบ่ได้ยินยาย
จ้ะ เจ็ดสามเจ็ดลูก
ก้มลง
เจ็ดสามเจ็ด
ก้มยายเจ็ดสามเจ็ด
เออเจ็ดสามเจ็ดอายุยายเจ็ดสิบสี่
อายุยายเจ็ดสี่ได้หวยเจ็ดสามเจ็ด
บ้านเลขที่ เจ็ด
บ้านเลขที่ก็เจ็ดด้วย
ใช่
เจ็ดโอ้ย
โอ้เจ็ดสิมาบ่เนี่ย
เจ็ดสี่หลายแท้
ไม่รู้ล่ะ
ยายชอบไหมยายเนี่ย
อืม
ฮะ
ชอบไหมเลขนี้ สองมาสองวันนี้
ก็ ก็
ก็ยายไม่ไม่ไม่ได้เล่นหวยเนาะ
เป็น เป็น เป็นเป็นเลขประจำตัวยายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะเลขเจ็ดเพราะว่าเกิดบ้านเลขที่เจ็ด
อืม อ๋อตอนนี้อายุเจ็ดสิบสี่
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบสี่
ได้หวยเจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
อืม
จ้ะ
เจ็ดสามเจ็ดเด้อ
แล้วก็แล้วก็หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
จ้ะ
อืม
อายรวยแล้วไปแล้วลูก
สาธุ
สาธุ
อืมรวย
เรียกชื่อยายชื่อยายอะไรก็ได้
ยายชื่อยายคำเลื่อนไทยสวรรค์
ยายคำเลื่อน
คำเลื่อนคำเลื่อน
ยายยายยายอะไรนะ
จากสาธุยายจำได้ยังเลยยาย
คำเลื่อน
คำเลื่อน
ยายคำเลื่อน
เอาเอายายคำเลื่อน
ยาย
ขอบคุณทุกท่าน
ลุกหน่อยครับ
ยกเลยจ้ะนามสกุลอะไรยาย
ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ไทยสวรรค์